ดอกไม้จีนบานสวยมากเลยค่ะ ฝนก็ตก ถ้าไม่เก็บก็เสียดาย สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เก็บแล้วนะ เมื่อวานว่าจะเก็บไอ้ดอกตูมเขาแต่ก็ลืม ลืมค่ะ โอ้โอ้โอ้เก็บไว้ตรงนี้
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ปิ๊กออกมาเก็บผักค่ะ แต่ว่าฝนตกค่ะ ใส่เสื้อกันฝนออกมาเก็บผักเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ก็เลยถ่ายบรรยากาศตอนฝนตกมาให้ทุกๆคนได้ชมนะคะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้คือ Red Currant นะคะ คนไทยเรียกว่าลูกเกดค่ะ รสเขาจะออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ ต้องกินกับน้ำตาลหรือว่าเอาไปทำเป็นแยมค่ะ ทำเป็นแยมแล้วอร่อยมากนะคะ ตรงนี้เป็นที่ปลูกแก่นตะวันค่ะ แต่ว่ามันลามออกมาเยอะมากเลยค่ะ ปิ๊กกินไม่ทัน ทีนี้มันก็ลามมาคลุมต้นราสเบอร์รี่ของปิ๊กนะคะ ปิ๊กอยากจะสงวนราสเบอร์รี่ไว้เก็บกินได้เยอะๆ ก็เลยจะต้องตัดเอาโค่นเอาต้น แก่นตะวันออกหมดเลยค่ะ เหลือเก็บไว้ กอเดียวเล็กๆนะคะ ทีนี้ต้นราสเบอร์รี่สวยงามมากเลยค่ะ ว่าจะหาเวลาสักวันหนึ่ง ตอนที่ฝนไม่ตกจะมาทำค้างให้เขาค่ะ ทำที่ยึดให้เขา ให้เขาได้มีที่ยึดเหนี่ยวเขาจะได้ไม่ล้มเนาะ ต้นเขางามแต่ว่าปิ๊กไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ปิ๊กใช้น้ำหมักหัวปลา แล้วก็น้ำจุลินทรีย์นั่นแหละค่ะ หมักเศษผักเศษหญ้าเศษผลไม้มาลดให้เขาลดลงที่โคนพื้นดินเลยค่ะ ไม่ได้พ่นที่ยอดนะคะ เพราะว่ามันสูงเนาะ ปิ๊กก็พ่นข้างบนไม่ได้ ไม่ ไม่มีเครื่องพ่นด้วยค่ะ เมื่อก่อนต้นราสเบอร์รี่ไม่งามขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามีต้นแมกโนเลียมาคุมด้านล่างค่ะ เราก็เลยไปขอให้เพื่อนบ้านเขาตัดตรงส่วนที่ล้ำเข้ามาในที่ของเราเนาะ พอทีนี้เขาได้แสงแดดเขาก็เลยโตขึ้นมาพรึบเลยค่ะ
โอ๊ย ต้นถั่วค่ะ เออไม่ใช่ต้นแตงค่ะ กำลังจะโตเลยค่ะ ฝนตกนะคะ แต่ว่าแต่ว่าจะมาเก็บผักค่ะ นี่นะคะ จะเอาใบแครอทไปใส่แกงขนุนค่ะ ใช้แทนชะอมนะคะ นะคะ อุ้ยดอกกำลังจะบานค่ะ สวยงามมากเลย ดาเลียนะคะ ดาเลียสีขาวค่ะ เพิ่งปลูกปีนี้ค่ะ ขอโทษทีนะ พาชมสวนตอนฝนตก <laughs> เพราะว่า ใส่ใส่เสื้อกันฝนนะคะ ปลอดภัย โอ้ย ยิ่งฝนตกผักก็ยิ่งงาม โอ้ย กุยช่ายค่ะ คุณผู้ชม เพื่อนๆทุกคนคะ ลุงป้าน้าอาทุกท่าน กุยช่ายกำลังงามเลยค่ะ แปลงนี้ปีที่แล้วปลูกไอ้ผักแพรวนะคะ ผักไผ่นะ แต่ว่าไม่ได้เอาเข้าในบ้านค่ะ มันหนาวตายหมดเลย มะเขือเทศก็กำลังงามเริงร่ารับฝนเลยค่ะ โอ้ย ก่อนจะเก็บเบอร์รี่ เรามาดูผักก่อนนะคะ แรดิชค่ะ แรดิชออกแล้วนะคะ ผักชีค่ะ อู้ ผักชีก็ดีใจได้น้ำฝน ได้ฝนทุกวันเลย แต่ว่าไม่มีแดด ถ้ามีแดดก็จะโตกว่านี้เนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานคลิปก่อนนั้นพาคร่าวๆไม่ได้พาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้พามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ผักชีเริ่มโตแล้วนะคะ อ่า นะคะ เออ ไม่ใช่ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ โรสแมรี่ค่ะ งามงาม ก็มีมิ้นท์กระเพราค่ะ เริงร่ารับฝน ดอกกุหลาบค่ะ ผักชีล้อมคลุมดอกกุหลาบหมดเลยค่ะ สวยงาม เธอช่างสวยงามอะไรขนาดนี้ อนุสรณ์แห่งความรักค่ะ คะน้าค่ะ คะน้าก็เริ่มจะโตแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องแยกๆปลูกแล้วค่ะ หวานเยอะมากจะกินต้นอ่อนเขาค่ะ อันนี้ก็แค่คุยคุยคุยดินขึ้นมาไม่ได้ผสมดินนะคะ เพราะว่ามันมีอันเก่าอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราจะอันนี้เราจะหว่านแบบง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นผักที่ปลูกง่ายค่ะ เราไม่ได้ผสมดินอะไรนักหนา เอาไว้เก็บกินเป็นสลัด แล้วก็เอามายำอะไรพวกนี้ค่ะ ผักกาดทั้งผักกาดหินแล้วก็ผัก อะไรนะ watercress ค่ะ ผักกาดน้ำอะไรพวกนี้ อ่า ขึ้นช่ายเก่าของปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วพี่ก็ตัดเข้าไปแล้ว แล้วก็เอารากเขาเก็บไว้ค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นขึ้นช่ายหมดเลยนะคะ แล้วพี่ก็เสียดายรากเขาแข็งแรงสมบูรณ์มากเลย ก็เลยไม่เอาทิ้งค่ะนี่ค่ะ แล้วก็บำรุงเขาเอาเอาฟางขี้ไก่เข้าถมถมถมลดน้ำจุลินทรีย์ลดน้ำหมักหัวปลาเขาก็กลับขึ้นมาให้ใบเราเหมือนเดิมค่ะ แต่นี้ก็ ขึ้นช่ายเก่าของปีที่แล้วหมดเลยนะคะ ดูต้นตอเก่าเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ เราตัดเขาไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เขาออกดอกออกใบอะไรตัดไปรอบหนึ่งแล้ว ตัดหมดเลยเหลือแต่โคนแล้วเขาก็ออกมาใหม่เป็นออกดอกใหม่ค่ะ แล้วก็ถ้าใบก็จะเป็นใบที่ อ่อนๆนะคะ นี่ค่ะขึ้นช่ายของปีที่แล้ว ตัดเอาใบมันไปแล้วแล้วมันก็ออกดอกอีกเนาะ โอ้ยอันนี้ก็เริ่มงอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะขาวๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆ นี่ค่ะ มิ้นท์นะคะ มิ้นท์ สวยมากค่ะ อันเตาอันใหม่ก็ออกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่ไอ้ฝักเล็กๆค่ะ ฝักเล็กๆ ถัดจากผักบุ้งก็จะเป็น ถัดจากผักบุ้งก็จะเป็นถั่วลันเตาค่ะ ขึ้นยอดแล้วค่ะ ออกหนวดออกเคราแล้วนะคะ เป็นสาวเป็นนางแล้วค่ะ เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วค่ะ ต้องรีบมาทำค้างให้เขานะคะ ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ ฝนก็ตกทุกวัน อุ้ยอยากเก็บกินยอดอ่อนจังเลย เดี๋ยวจะลุจะซื้อเมล็ดมาปลูกใหม่สำหรับไว้กินยอดค่ะ เพราะว่าเขางามมากๆเลย วันก่อนไปตลาดแล้วลืมค่ะ ลืมดูเมล็ด เอามาปลูก โตเร็วมากเลย ฟักทองก็โตเร็วค่ะ อุ๊ย ดีใจจังเลยจะได้กินยอดฟักทอง ดอกฟักทอง
ค่ะ อันนี้ก็คือแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ มีอยู่ข้างบ้านเลยค่ะ ข้างรั้วนะคะ บ้านเพื่อนบ้านเขามีเอออะไรนะ ลามมาค่ะ สงสัยจะเป็นพวกนกพวกอะไรกินเมล็ดแล้วตกลงมาแล้วมันก็เกิดแล้วมันก็ลามมาข้างรั้วตรงข้างในบ้านเราค่ะ ปีที่แล้วปิ๊กก็เก็บกินจากที่นี่แหละนะคะ ได้เยอะ
ดอกสายน้ำผึ้งค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกไหม เห็นเขาบอกว่าสายหยุดหรือสายน้ำผึ้งอะไรพวกนี้ล่ะค่ะ สวยไหมคะ
ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะ คลิปนี้ปิ๊กก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกความคิดเห็นทุกการกดติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ